วิเศษครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับขวัญลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับผม วิเศษน้อยมาแล้วครับ มานั่งโชว์มานั่งโชว์รับเล็บหน่อยสักหน่อยหนึ่งรับเล็บ ฝึกรับเล็บหน่อยนะฝึกรับเล็บนิดนึง ฝึกรับเล็บนิดนึงนะ อืม ฝึกรับเล็บหน่อย จะได้เป็นนะลูกนะ <laughs> ทำทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกทีนะคะทำทีไรก็จะเป็นเลียปากแบบนี้ทุกทีเลยนะคะ อ่าเอามือแบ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  มือแบนะมือแบนะ แบไว้แบไว้เออแบไว้แบไว้เออคนเก่งคนเก่งข้างหลังก็พร้อมจะยก ข้างหลังจะพร้อมจะยก อืมถ้าเลียมากจะเป็นแบบนี้ ทำปากแบบนี้ เดี๋ยวไปทำข้าวให้นะเอาข้าวหม่ำๆนะหม่ำๆไหม หม่ำๆไหมลูกหม่ำๆไหม หม่ำๆไหม มาทำข้าวก่อนไปทำข้าวก่อนนะนั่งรอตรงนี้นะ นั่งรอตรงนี้นะครับลูก สวยสวยกินข้าวไหมลูกเดี๋ยวแม่ทำข้าวให้ แม่ทำข้าวให้นะ ช่วงแม่ทำข้าวก็ขอมาคั่นรายการนิดนึงนะครับ วิเศษมาบอกบุญพ่อพ่อแม่แม่ครับกฐินครับใกล้จะถึงวันแล้วนะวันที่สิบสี่ สิบห้านี้แล้วนะคะก็มาร่วมบุญกฐินเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะกฐินแมวนะคะบางคนก็สงสัยว่ากฐินแมวคืออะไรนะคะกฐินแมวก็คือแมวเป็นตัวแทนนะคะแมวเป็นสื่อให้พ่อแม่ได้มาร่วมบุญกฐินกันครั้งนี้นะคะที่วัดป่าบ้านแม่เกียงนะคะทักแม่เกียงมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ เค ที สองจุดห้า หรือโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ สาม เก้า หรือโอนพร้อมเพย์ก็ได้ค่ะน้าเพียงก็จะโยกย้ายมาใส่เป็นของบุญเหมือนเดิมนะคะแต่แม่เกียงต้องจดทุกรายชื่อเลยนะคะจดชื่อลงทุกรายชื่อเลยนะคะก็มาร่วมบุญด้วยกันนะคะ อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมบุญมานะคะก็ปีนี้ยังไม่ถึงเท่าปีที่แล้วนะคะก็ <laughs> ก็ร่วมทำบุญกันได้นะคะจะได้ถึงเท่าปีที่แล้วนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะ และหลังจากที่ทำบุญกฐินเสร็จแล้วเนี่ยวิเศษก็จะมีเสื้อมาขายนะคะจะมีขายเสื้อวิเศษนะบอกพ่อพ่อแม่ล่วงหน้าไว้นะคะเพราะว่าจะขายเสื้อนะคะ แม่เกียงทำเสื้อมาแล้วนะคะพอดีติดช่วงกฐินก็เลยยังไม่ได้ขายนะคะก็รออุดหนุนสินค้านะคะ ก็ต่อไปในอนาคตก็อาจจะมีขายของเรื่อยๆนะคะเพราะจะได้มี ตังไว้คอยเลี้ยงลูกเนาะนะคะลูกเยอะนะคะก็จะมีขายของเรื่อยๆจะหาโน่นหานี่มาขายเรื่อยๆนะคะรออุดหนุนวิเศษได้นะครับ ตอนนี้วิเศษก็จะกินข้าวแล้วครับ ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้ว เห็นข้าวแล้วตื่นเต้นดีใจนะคะ เขาจะได้กินข้าวนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> มองใหญ่เลยมองใหญ่เลย อย่าดมดมดม <laughs> มีการจะดมด้วยนะคะ จะดมทำปากจะเลียจะเลีย เอ้ยหิวข้าวนะคะ เขาจะกินข้าวช่วงเช้า เช้าเย็นนะคะแม่เกียงไม่ให้กินหลายครั้งนะคะ เพราะว่าวิเศษเนี่ยตัวใหญ่มากแล้วนะคะ น้ำหนักน่าจะสี่โลแล้ว ก็คุณหมอบอกว่าไม่ให้กินเยอะมาก ก็กินปริมาณพอสมควรนะคะ แล้วการกินข้าวของวิเศษเนี่ย วิเศษจะกินไม่เหมือนใครนะคะ เขาจะกินข้าวเหมือนกินเร็ว เพราะเขาเหมือนแมวที่หิวมากนะคะ เขาจะกินเร็วมาก เนี่ยค่ะ จะงับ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 แบบนี้นะคะ เนี่ยเนี่ย เวลาเขากินเนี่ยเขาจะงับงับแบบนี้นะคะ เขาจะกินเร็วนะคะ คือลักษณะการกินไม่เหมือนใครนะคะ นี่คือเป็นลักษณะการกินของวิเศษโดยเฉพาะของเขานะ ลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยกินข้าวแตกต่างกับแมวทั่วๆไปนะคะ แมวทั่วๆไปเนี่ยเขาจะ กินธรรมดาปกติเนาะ แต่ว่าสำหรับวิเศษเนี่ยเขาจะกินแบบว่าเนี่ย ทำตาทำปากงำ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 ของเขาแบบนี้นะคะ เห็นแล้วแม่แกงก็สงสารลูกเหมือนกันนะคะ ก็ขอแค่ให้เขาสุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วยแค่นี้แม่แกงก็ดีใจแล้วค่ะ เขาจะกินแบบไหนก็ก็เป็นลักษณะของเขาเองอะนะคะเนาะ เวลากินข้าวเสร็จแล้วมองหายังไม่อิ่มนะคะ นี่ยังไม่อิ่มนะ ยังไม่อิ่ม กินได้อีกนะคะ เขากินเก่งมาก วิเศษกินเก่งมากๆเลย ส่วนน้องกีวีเนี่ยแม่แกงก็พยายามฝึกน้องอยู่นะคะ พยายามจับขาหลังให้น้องเดินนะคะ แต่น้องเป็นแมวที่กำลังซนกำลังดื้อนะคะ น้องก็อาจจะฝืนแม่เกียงบ้าง แล้วก็ไม่ค่อยทำตามนะคะ แต่ก็ต้องฝึกกันทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ทำให้น้องทุกวันนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ยังไม่เอากีวีลงมา เอาวิเศษลงมาก่อน วิเศษกินข้าวก่อน แล้วเสร็จจากจากเสร็จของวิเศษเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องไปเอาน้องกีวีลงมากินข้าวนะคะ แล้วก็มาทำกายภาพบำบัดให้กันนะคะ วิเศษกินข้าวเสร็จแล้วอิ่มแล้วนะคะ ก็ยังไม่อิ่มเต็มที่นะคะ ก็ให้กินเท่านี้พอนะคะ กินมากไม่ได้ เดี๋ยวท้องอืดเอานะคะ กินข้าวเสร็จแล้วก็ต้องป้อนยาต่อนะคะ เพราะว่าวิเศษจะมียาสำหรับยาท้องอืดให้กินตลอดนะคะ คุณหมอบอกว่าต้องกินตลอดไปเลยนะคะสำหรับยาตัวนี้นะคะ ก็ ดีก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็กินยาตัวนี้ไว้ แล้วก็เวลาเขา กินข้าวอิ่มหรืออะไรเงี้ยเขาจะได้ไม่ต้องเป็นท้องอืดเหมือนที่เคยป่วยนะคะ เพราะว่าการป่วยของวิเศษตอนท้องอืดเนี่ยค่อนข้างจะป่วยหนักมากเลยนะคะ อาการหนักมาก เพราะว่าน้องเป็นเยอะมากเลยนะคะ ตอนที่น้องนอนโรงพยาบาลครั้งนั้นนะคะ ที่เป็นท้องอืดมีแก๊สในท้องนะคะ แต่ตอนนี้น้องก็ดีขึ้นเยอะเลยนะคะ ช่วงนั่งรอแม่ นั่งรอแม่ แม่ไปเอายา <laughs> เอายามาป้อนนะคะ เขาน่ารักมากเลยนะวิเศษเนี่ย ทุกคนที่อยู่ใกล้เนี่ยจะรักเขามากนะคะแม่เกียงอยู่ใกล้เขาเนี่ยแม่เกียงอุ้มเขากอดเขาหอมเขาตลอดเลยนะคะเขาเป็นเป็นแมวที่รักมาก น่ารักมาก แล้วก็เขารักแม่เกียงมาก พวกเรารักกันมากนะคะ ไปไหนแม่เกียงก็ห่วงลูก กินข้าวแล้วก็นั่งผ่อนคลายหน่อยนะคะเขาสวยอยู่ข้างหลังนะคะเขาสวยเขาเก่งเขาไปเองมาเองได้นะคะเขาเดินได้ อาจจะเดินไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เดินล้มเดินล้มแต่ก็ยังดีที่น้องไปเองได้นะคะมีวิเศษคนเดียวเท่านั้นที่ไปเองไม่ได้ กีวีก็ไปได้ส้มซ่าข้าวใหม่ก็ไปได้นะคะ น้องๆคนอื่นๆก็ช่วยเหลือตัวเองได้นะคะก็มีแต่วิเศษเท่านั้นที่แม่เกียงต้องเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเป็นแขนเป็นขาให้เขาทุกอย่างเลยนะคะ ตอนนี้หลับแล้วกินข้าวกินข้าวเสร็จแล้วก็หลับแล้วนะคะอันนี้ใบใบ กระถินนะคะ นี่ใบกระถินนะคะ นะคะกระถินแมวของเรานะคะก็มีแมวเป็นสื่อนะคะ <laughs> เป็นสื่อกลางนะคะทำให้มีงานบุญกฐินเกิดขึ้นนะคะจากที่วัดป่าไม่เคยมีงานบุญนะคะก็ได้มีงานบุญเกิดขึ้นตอนแม่เกียงย้ายมาอยู่ขอนแก่นนี้นะคะแล้วก็ทำให้ ได้ให้พ่อเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่ได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินร่วมกันนะคะทุกท่านร่วมกันนะคะทำบุญกฐินร่วมกันนะคะเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะแม่เกียงจะเอาชื่อลงทุกคนก็เป็นไปไม่ได้นะคะก็แม่เกียงก็ได้เขียนไว้ว่า ทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี แม่เกียงทุกท่านนะคะ เป็นเจ้าภาพร่วมกันนะคะแม่เกียงต้องอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านด้วยนะคะที่ร่วมบุญกฐินครั้งนี้นะคะ หลับแล้วเสียงไก่เสียงไก่หลับแล้วต่างจังหวัดจะมีเสียงนกเสียงไก่ไม่เสียก็หลับถ้าแม่นั่งอยู่ใกล้นี่เขาหลับ หลับแล้วเขาชอบชอบแขนกระตุกกระตุกสะดุ้งนะคะจะเป็นแบบนี้ตอนนี้อากาศหนาวแล้วนะคะเริ่มเย็นแล้วนะแต่ไม่ไม่หนาวมากนะคะเย็นเย็นกำลังดีนะคะแต่ก็ก็ดีมากเลยนะคะตอนนี้นะ ก็ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ